สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชง ชาไทยนมสดทูโทนค่ะ มีสูตรแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีผงชาไทยนะคะ นมข้นหวาน นมข้นจืด แล้วก็มีนมสดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่ผงชาไทยค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แก้ว 22 ออนซ์ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ต่อไปเติมน้ำร้อนนะคะ 16 ออนซ์น้ำร้อน 60 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 80 ml นะคะ ได้น้ำชาแล้วนะคะ ต่อไปใส่นมข้นหวานค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 30 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 40 ml นะคะ ต่อไปใส่นมข้นจืดค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 20 ml นะคะ แก้ว 22 ออนซ์ 30 ml ค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ ต่อไปท็อปด้วยนมสดนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 80 ml ค่ะ แก้ว22 ออนซ์ใช้ 100 ml นะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ